นี่ครับธุรกิจเนี้ย แต่ว่าหลายคนไม่เข้าใจธุรกิจ ไปพยายามง้อคน ไปขอร้องคน ทำแต่น้อง ทำแต่พี่ ก็ไม่ทำเรื่องของเขาครับ ธุรกิจนี้ก็ต้องการสองคน ก็หาคนสองคนไม่ได้ มาถามผมนี่ครับ เดี๋ยวผมจะบอก ลูกเป็นอย่างมากมาย เงินก็ง่ายๆ นี่ครับ เราสมัคร 300 นี่ แล้วก็ลูกมาได้รายคน รายกว่าคน เหมือนที่ผมทำนี่ครับ หลังจากนั้นเวลาเราชวนคนก็เขียนให้ลูกเป็นคนแนะนำ มันก็เกิดองค์กรขึ้นมา มียอดกินใช้ใต้องค์กร เราก็มีรายได้ ทำกันง่ายๆ นี่ครับ แต่ลางคนคิดมาก คิดอีด้วยไม่ได้ทำได้ที